สวัสดีครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอรถ ไถเล็กนะครับเก่าญี่ปุ่นยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับผม อ่าว่ามีคันไหนบ้างเดี๋ยวมาปรับราคากันใหม่ครับ ราคาตามนี้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องมาต่อรองกันแล้วครับพอใจก็กำตังมาซื้อกันเลยได้นะครับ ก็สนใจก็เบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ จะไม่มีเสียงคนอื่นขายนะครับนอกจากผมนะครับผมโทรมาก็เบอร์นี้จะมีผมรับคนเดียวนะครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับถ้าเป็นคนอื่นรับก็ขอเบอร์ผมครับ เพราะได้ข่าวมาแล้วก็โดนร้านเราก็ โดนไปเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราปรับราคาใหม่กันเลยนะครับกำตังมาตามราคานี้เลยนะครับคุยถูกใจอาจจะมีช่วยส่งสองร้อยโลนะครับผมหรือร้อยโล อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าคันนี้ก็ จะเป็น บี ห้าพัน นะครับผม <coughs> ก็ให้แบตเตอรี่ใหม่ไปเลยนะครับลุงลูกของผมรถใช้งานจริงได้ทุกคันนะครับ ไม่สวยแต่สีนะครับผมเช็คเบื้องต้นให้ละ ตัวนี้ บี ห้าพัน นะครับกว้างเจ็ดสิบเซนนะครับตัวนี้ เพียอยากเอาไปเข้าร่องอ้อยเข้าสวน ขีดยงขีดยานะครับหรือทำรุ่นมันได้นะครับเจ็ดสิบเซนครับผมเจ็ดสิบสามเซนนะครับพร้อมโรตารี่แปดสิบเซนนะครับตัวนี้อยู่ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับผม ให้แบตใหม่ไปด้วยนะครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นมิซูนะครับก็มาทดลองขับได้นะครับ อ่าอู่ช่างรวงอำเภอสีคิ้วนะครับอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ครับผมก็มาหรือไม่เจอผมโทรหาเลยครับบางทีเข้าไร่เข้าสวนอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ครับสองสามโลสี่โลครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นมิซูนะครับ ยี่สิบแรงพร้อมโรตารี่ครับผม อ่าเครื่องเกียร์ดีมากนะครับตัวนี้ ก็ราคาอยู่ที่ เอาไปในราคาแบบไม่ต้องต่อนะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ครับยี่สิบแรงนะครับขับสี่นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นมิซูสิบแปดแรงนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นมิซูพร้อมโรตารี่นะครับผมสิบแปดแรงขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับกว้างอยู่หนึ่งเมตรนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น คูโบต้านะครับ บี หนึ่งสิบหก ก็คือสิบหกแรงนะครับอ่าตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ให้แบตใหม่ทุกคันนะครับคันนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ หก นะครับเป็นยันม่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีแขนเรียบร้อยนะครับโรตารี่กว้างเมตรยี่สิบนะครับผม ตัวนี้สภาพยางสี่เส้นสวยเลยนะครับยันม่าสิบหกแรงนะครับจะเป็น F นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่หน่อยแล้วนะครับผมคันนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับ อ่าสนใจติดต่อมานะครับราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่าพร้อมโรตารี่ครับผม อ่าส่วนไอ้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น F นะครับ เอ เอ เอฟ จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยนะครับผม ก็สีไม่สวยเท่าไหร่ครับสีล้อ ยางก็จะมีแตกรายงานบ้างครับกว้างหนึ่งเมตรนะครับ นี่ก็กว้างหนึ่งเมตรสามเซนนะครับผมตัวนี้ล้อหน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับล้อหลังจะกว้างเมตรสิบเซนนะครับตัวนี้อ่าเราสามารถย่นกระทะเข้าไปได้นะครับผมมีหลังคานะครับ ตัวนี้ครับเจ็ดหมื่นแปดพันไอ้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับให้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยครับ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยเป็นเกียร์ torque นะครับ คันนี้ อ่าเกียร์ shuttle หรือเกียร์ torque นะครับตัวนี้เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถนะครับใส่ตัวตัดหญ้าเราไม่ต้องหยุดรถเลยครับเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ครับ ให้แบตใหม่ทุกคันนะครับผมมาขับทดลองได้เลยนะครับรถผมใช้งานจริงได้ทุกคันครับตัวนี้ตัวเปล่านะ อ่า หรือ ก็จะเอาผานสามนะครับ เป็นผานใหม่นะครับ คิดเพิ่มหมื่นหนึ่งครับจะเอารถเราซื้อผานด้วยหรือจะมือสองนะครับผม มือสองก็จะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับผานสามครับผม ก็สนใจก็ติดต่อทางร้านมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับเครื่องเกียร์ดีทุกคันครับมาลองดูเลยได้เลย ครับผมราคาตามนี้นะครับสวัสดีครับ อ่านี่ครับแผ่นป้ายเบอร์โทรมาไม่เห็นผมอยู่โทรหาได้เลยนะครับ นี่ครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับ ตามนี้ด้วยครับ